สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วกับช่อง NUENG ZEED วันนี้ผมก็ซื้อนี่ รอกยิงปลามานะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับ แกะกันนะครับทุกคน นี่ สั่งมาจาก จีนนะครับทุกคน นี่อันนี้คือที่ วางนะครับ ก็นี่เป็น ตัวล่อนะครับ นี่ล่อยิง ปลา นี่ ครับสวยๆนะครับทุกคนนี่ นี่ก็จะเป็นตัวใส่นี้ครับใส่กับข้อมือนะครับทุกคนนี่ หวานเจี๊ยบราคาก็ ไม่แพงครับทุกคน นี่ สวยครับทุกคนนี่ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ผมนะครับนี่สำหรับล่อล่อยิงปลาราคาเบาๆ สำหรับคนที่ งบน้อยนะครับ โอเค